ครับ กล่าวสวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆท่านที่กำลังติดตามทางเฟซไลฟ์ของผมศรรัก มาลัยทองอยู่ในขณะนี้ ก็วันนี้ก็สบายสบายครับนะเพราะว่าเป็นวันที่มีฝนตกแต่เช้าเลยนะครับนะหลายท่านก็ มีความ สดชื่นนิดหนึ่งนะเมื่อเช้าฝนตก เพราะว่ามันร้อนมาหนักเลยอ่ะร้อนมาเป็นเวลาโอ้เกือบเดือนอ่ะ ก็เป็นเรื่องของปกติของความร้อนว่าช่วงนี้เข้าสู่หน้าร้อน บ้านเรามันมีสามฤดูนะฝนหนาวร้อนนะแต่ตอนนี้หน้าหนาวมันก็จะไม่ค่อยมีละมันก็มีเพียงหน้าร้อนซะส่วนใหญ่ แต่ไอสิ่งที่ร้อนมากนะร้อนมากไปกว่านั้นก็คือหนึ่งนะเรื่องของการเลือกตั้งนายกเทศบาลเมืองท้องถิ่น นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนา วันนี้ที่ผมออกมาพูดและผมออกมา พูดคุยกับพี่น้องเนี่ยนะครับหนึ่งนะครับหนึ่ง ผมต้องกราบเรียนพี่น้องและกราบเรียนผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์ผมตลอดนะไม่ว่าผมจะออกไป ปราศัยในภาคประชาชนที่ออกไปรณรงค์อะไรก็ตามแต่นะผมพูดตรงนี้ฮะ ผมเป็นผมมาตั้งแต่นะครับ ยังไม่มี นะทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและยังไม่มีนะครับ นายกอบจ ฉะนั้นเวลาผมจะออกไปไป ไปทำหน้าที่ภาคประชาชนผมบอกนะครับท่านอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับกับผู้ใหญ่ท่านจะไปยุ่งเกี่ยวกับนะ นายก อะไรก็ตามแต่นะพี่ๆน้องๆอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆบางคนเนี่ยนะกล่าวหาผมนะว่าผมมีส่วนรู้เห็นเป็นใจนะหรือว่ามีส่วนที่ ที่มีความเชื่อมโยงระหว่างนะผมกับ นายกคนนั้นคนนี้สสคนนั้นผมไม่มีการเชื่อมโยงใครแต่ความสัมพันธ์ ผมรักผมนับถือ ถ้าผมจะเคารพรัก คนที่ มีจิตอาสาและเสียสละทำคุณงามความดีเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนมันจะเป็นอะไรครับ เวลาท่านไปสนับสนุนไอ้พวกที่แม่งจังไรสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติผมยังไม่เคยไปอิจฉาเลยคุณจะสนับสนุนกันก็สนับสนุนกันไป นะผมฉะนั้นผมจึงบอกไงครับว่าถ้าผมจะเคารพรักนะนายกอบจผมจะรักนายกอบจแล้วตอนที่เลือกนายกอบจผมหาเสียงให้นายกอบจก็เพราะผมชอบไงผมต้องการอยากให้ปทุมเปลี่ยนแปลงไง ผมชอบไงและที่ ไอ้พวกที่ไปสนับสนุนนะอดีตนายกเก่าอ่ะผมก็ไม่เคยไปตำหนิ ทำไมจะต้องมาว่าผมอ่ะทำไมจะต้องมาอย่างนั้นอย่างนี้กับผมแล้วทำไมจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ใหญ่อ่ะผู้ใหญ่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมวิถีชีวิตผมเป็นศรรักมากี่กี่สิบปีแล้ว ผมต่อสู้ผู้ใหญ่นะในการต่อสู้ตลอดมาที่ผมเป็นผู้รักประชาธิปไตยเป็นเสื้อแดง นะ ผู้ใหญ่ท่านก็ ดำรงตำแหน่ง ในตำแหน่งข้าราชการระดับสูงก็ไม่ได้มีความเชื่อมโยงต่างคนต่างทำหน้าที่ผมก็ทำหน้าที่ภาคประชาชนและผมก็ยังยืนหยัด ต่อในตัวผมฉะนั้น ผมบอกฮะ ใคร ที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเวลาที่จะทำอะไรที่ผมเห็นแล้วว่ามันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมถ้าผมจะรักผมจะเชียร์มันเป็นเรื่องของผม จบการรักการเชียร์ผมก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะผมไม่ได้ไปไปไปมีส่วนเกี่ยวข้องและผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มาสนับสนุน ในในในการกระทำของผมเป็นการกระทำของผมเองทั้งสิ้น เป็นการกระทำในส่วนภาคประชาชนฉะนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ใหญ่ไอ้พวกที่ไปชอบไปโยงกับผู้ใหญ่ผมบอกได้เลยครับ นะผมบอกได้เลยนี่คือพวกผม ฉะนั้นผมยังบอกไงครับว่าผมทำหน้าที่ภาคประชาชนมาตลอด ไม่มีนะไม่มี ไม่มีผู้ใหญ่ผมก็ทำของผมมาตลอดอยู่แล้ว ฉะนั้นผมก็ทำในฐานะภาคประชาชนฉะนั้นเวลาผมไปรณรงค์เชิญชวนจะไปเชื่อมโยงคนไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยนะครับ รถผมก็จ้างของผมมาเอง ผมจ้างของผมมาเอง รถ ทุกอย่างนะ ผม ออกของผมเองข้าวผมก็หาซื้อกินของผมเองมันเกี่ยวอะไรกับใครครับและถ้าผมจะรักใครมันเกี่ยวอะไรท่านทักษิณอยู่ต่างประเทศผมก็รักท่านยิ่งลักษณ์อยู่ต่างประเทศผมก็รัก ว่าท่านเป็นนายกที่ทำให้ประชาชนมีอยู่มีกินท่านเป็นนายก ที่ทำให้ประชาชนมีโอกาสและท่านบูรณาการให้กับประชาชนจับต้องได้ท่านเป็นนายกที่ เป็นผู้ที่ใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ จนประเทศไทย มีอิสรภาพ ไม่เป็นหนี้ นะปลดหนี้ให้กับประเทศไทยท่านทำให้ประชาชนมีอยู่มีกินราคาพืชผลการเกษตรทุกสิ่งอย่างประชาชนมีโอกาสมีกองทุนมีบาทสามสิบบาทมีกองทุนกู้ยืมให้กับ น้องๆลูกหลานไปเรียนหนังสือหนังหายังสร้างเศรษฐีอีกไม่น้อยกว่าเดือนละ สามสี่ คนด้วยหวยบนดินแล้วจะไม่ให้ผมรักได้ไงแล้วจะให้ผมไปรักไอ้คนที่แม่งสร้างหนี้ให้ประเทศเหรอไอ้คนที่ปล่อยให้โรคโควิดแพร่ระบาดทั้งสองรอบเหรอไอ้คนที่แม่งเขียนรัฐธรรมนูญมากดหัวประชาชนเหรอไอ้พวกที่แม่ง walk out จาก การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนมึงยังไม่คิด เพื่อประชาชนผมชอบอาจารย์วันชัยจริงๆแล้วอาจารย์วันชัยเป็นสวนะ แต่คำหนึ่งผมชอบนะ อาจารย์วันชัยพูดบอกว่า ไม่ใช่สว ทุกอย่าง ไม่ใช่สวลากตั้งที่ทำให้มีปัญหาคนที่ทำให้มีปัญหาก็คือคนที่มาจากประชาชนก็คือสส หนึ่งไอ้พวกงูเห่าเนี่ยอย่างพรรคภูมิใจตายเนี่ย มึง walk out จากสภาเนี่ยมึงมาจากใครก็มาจากประชาชนมึงยังไม่ทำหน้าที่เพื่อประชาชนมึงยังไปทำหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของมึงเลยอ่ะ ฉะนั้นบางทีเราก็ต้องพิจารณานะ นะผมไม่ได้ชอบสิ่งไหนที่ไม่ได้มาจากประชาชนแต่วันนี้คนที่มาจากประชาชนกำลังทำระยำ ไปเป็นไม้ค้ำยันให้กับเผด็จการ เห็นไหมฮะ มันชัดเจนพรรคภูมิใจไทยมาจากประชาชนไหมสสมาจากประชาชนทั้งสิ้นอ้าว แล้วมึงไปค้ำยันให้เผด็จการได้ไง พรรคประชาธิปัตย์มาจากประชาชนไหมมาแล้วมึงไปร่วมรัฐบาลได้ไง อ่าไอ้พวกสส ที่ตอนเลือกตั้งครั้งแรกมาแอบอยู่พรรคเพื่อไทยบ้างมาแอบอยู่พรรคอนาคตใหม่บ้างเสร็จแล้วพอได้ผลประโยชน์ส่วนตัวมึงก็ไปกลายไปเป็นงูเห่ามันผลประโยชน์ส่วนตัวมันไหมครับไอ้เหี้ยพวกนี้ต้องประจานนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมที่บอกเออมานั่งทบทวนจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพวกสมาชิกสภาผู้แทนที่เป็นสสมาจากประชาชนไม่มีความจริงใจกับประชาชน อย่าลืมว่าสสห้าร้อยนะมาจากประชาชนเนี่ยห้าร้อยนะครับ ลากตั้งมาสองร้อยห้าสิบถ้ามึงคำนึงถึงนะครับบุญคุณของพ่อแม่พี่น้องประชาชนสสไม่ต้องถึงห้าร้อยครับโหวตแม่แค่เอาสามร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมึงจบไหมจบแล้ว ทุกสิ่งอย่างแต่นี่มึงเห็นประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้งมึงไม่คำนึงถึงพี่น้องประชาชนแม้แต่น้อย ฉะนั้นผมจึงบอกว่าวันนี้มันก็แลเห็นไง การเลือกตั้งนายกท้องถิ่นเราจะเลือกกันยังไง นะครับเราจะเลือกแบบไหนเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปนี้แหละนะครับแต่วันนี้ที่ออกมาประกาศนะผมออกมาประกาศเนี่ยออกมาประกาศให้พี่น้องได้ทราบและเข้าใจไม่ว่าผมจะทำอะไร ไม่ว่าผมจะเคลื่อนไหวอะไรมันเป็นเรื่องของผมไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่แม้แต่น้อย ผมชอบตอนที่หาเสียงผมชอบแนวทางนโยบายผมชอบ ที่ผู้ใหญ่มีความกตัญญูต่อนายกที่ผมชื่นที่ผมรัก เป็นนายก นายกทักษิณที่ทำให้ประชาชนมีอยู่มีกินก็ผมรักนายกทักษิณเมื่อ มีท่านนายกอบจ มีความกตัญญูต่อท่านนายกทักษิณและผมจะรักท่านมันเป็นอะไรครับก็ท่านเป็นคนดีท่านเสียสละ ทั้งนายกแจ๊ดนายกทักษิณ ทั้งนายกอบจทั้งนายกระดับชาติท่านเป็นคนดีทำเพื่อประชาชนเอาแล้วพวกผมในฐานะเป็นผู้รักประชาธิปไตยยามท่านลงสมัครนายกอบจผมจะเชียร์มันเป็นอะไรฮะ พวกคุณยังเชียร์ไอ้คนที่แม่งเป็นเป็นไม้ค้ำยันเผด็จการ เออ และเวลาผมเชียร์ นายกแจ๊ดผมเชียร์ พรรคของนายกทักษิณมันจะเป็นอะไรอะครับและผมก็เลือกด้วยแต่ถ้าสสคนไหนเป็นงูเห่าผมก็ไล่ ผมไม่ได้หลับหูหลับตาเชียร์แต่พวกคุณนะครับไอ้พวกที่เป็นไม้ค้ำยันไอ้พวกกลายไปเป็นงูเห่ามึงอะหลับหูหลับตาเอาแต่ประโยชน์ของตัวเอง แม้กระทั่งนครรังสิตเนี่ย นะผมไปไปปราศัยผมไปรณรงค์เนี่ยผมไม่ได้ไปด่าผมอยากจะถามผมด่าตรงไหนผมด่าตรงไหนผมด่าใคร ผมพูดว่า สิ่งที่คุณโกหกในเรื่องของฌาปนกิจเนี่ย นะเรื่องของฌาปนกิจคุณเป็นผู้ใหญ่กันแล้วคุณไปโกหกชาวบ้านได้ไงคุณไปโกหก ผู้สูงอายุได้ไงว่าถ้าไม่เลือกคุณแล้ว นะ กองทุนฌาปนกิจจะล้มพอกันเลยลาดสวายกับรังสิตพอกันเลย นะผู้เฒ่าทั้งสองคนอ่ะเออพอกันเลย คุณไปโกหกได้ไงคุณไปหลอกประชาชนได้ไง ฉะนั้นผมจึงบอกว่าที่ผมออกไปเนี่ยก็เพราะคุณไปหลอกประชาชนกันไงผมจึงไปออกไปชี้แจงแล้วบอกไปด่าไปว่า แล้วนครรังสิตเป็นเมืองเมืองขึ้นของตระกูลคุณไหม ผมเคยไปด่าตระกูลคุณแบบหยาบหยาบคุณ หยาบคายไหมผมไม่ได้ด่าผมบอกกับประชาชนเอาเรื่องจริงก็คุณอยู่มายี่สิบกว่าปีโดยเฉพาะนครรังสิต แล้วมันเจริญไหมล่ะ แล้วทำไมไม่ไปดูสุพรรณน่ะ พื้นที่มากกว่ารังสิต กี่เท่าตัว งบประมาณน้อยกว่าพื้นที่มากกว่า แต่เขาทำไมเจริญน่ะ ตระกูลศิลปอาชาเวลา ลงสมัครรับเลือกตั้งแทบจะไม่ต้องหาเสียงแค่ปักป้ายเขาก็ได้เพราะว่าท่านบรรหารท่านทำไว้ และนี่แหละยี่สิบห้าปีคุณคุณคุณทำอะไรไว้บ้างอะ น้ำเน่ารถติด คุณภาพชีวิตอยู่ริมชายคลองแม้แต่หลังบ้านคุณก็มีสลามจริงๆ ฝนตกไม่เกินครึ่งชั่วโมงแม่งน้ำท่วมทุกเส้นทาง เอาแล้วยังไงผมพูดผมไปไปไปด่าคุณตรงไหนอ่ะก็มันเรื่องจริงถ้าคุณอยู่มาแค่ปีสองปีผมจะไม่ว่านี่คุณอยู่มายี่สิบกว่าปี เมื่อคุณแก้ไขปัญหาไม่ได้เมื่อคุณไม่สามารถพัฒนาได้และคุณคุณคุณมาอะไรครับผมถามหน่อย ระยะทางมันก็พิสูจน์กาลเวลามันก็พิสูจน์แล้วว่าคุณล้มเหลว คุณไม่มีวิสัยทัศน์ นะ แล้ววาทกรรมนะผมถามหน่อยครับนะอย่างลูกชายซึ่งหมดอำนาจไปเมื่อเร็วๆเนี่ยหมดวาระไปเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยก่อนที่จะมีการประกาศ รับสมัครนายกเทศบาล ทั่วทั้งประเทศเนี่ย หลานยายโอดจะไปเรียนหนังสือเด็กวัยสามขวบ นะจะไป สมัครเรียนหนังสือศูนย์อนุบาลพัฒนาเด็กเล็กในนครรังสิตคุณก็ใช้วาทกรรมบอกว่ายายโอด ไม่ได้อยู่ อ่ายายโอดอยู่กันคนละขั้วทางการเมืองมันเกี่ยวอะไรกับยายโอด ยายโอดอุตส่าห์เป็น นักจิตอาสานะเป็นทั้งอปพลทำงานเพื่อสังคมเป็นทั้งอสม แล้วเงินที่สร้างโรงเรียนแต่ละโรงเรียนหรือว่าเงินสร้างอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับเทศบาลเนี่ยมันเงินใครมันเงินประชาชนแล้วคุณบอกว่าคุณไม่เซ็น และไปลงที่เด็กสามขวบ ผมถามคุณมีน้ำใจไหมคุณมีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำไหมผมถามหน่อย ผมไม่ได้ไปใส่ร้ายผมอ่านตามข่าวไง ข่าวมันเป็นแบบนั้น ผมก็อ่านตามข่าวไง ถ้าผม บอกว่าผมด่าคุณอะไรคุณด่าตรงไหนอะคุณทำไมไม่ฟ้องผมอะก็ฟ้องมาดิ อย่าเลอะเทอะอย่าเลอะเทอะความจริงมันคือความจริง ฉะนั้นผมจึงกราบเรียนไงครับว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะครับ มันแลเห็นความเป็นจริงไง ฉะนั้นผมจึงบอกเลยว่า วันนี้ผมเอาเรื่องความจริงมาพูด ผมไม่ได้เข้าข้างใครออกข้างใคร แต่ผมอยากเห็นนครรังสิตเปลี่ยนแปลงผมอยากจะเห็นพื้นที่ทุกที่เปลี่ยนแปลงและผมอยากได้เลือดแท้ไง เลือดแท้ที่เขายืนหยัดและเป็นตัวตนทำงานจริงนะและซื่อสัตย์คนเราถ้าได้คนซื่อสัตย์ได้คนกตัญญูก็เหมือนนายก อบจคนคนปัจจุบันเนี่ยท่านซื่อสัตย์ต่อท่านนายกทักษิณท่านซื่อสัตย์ต่อพี่น้องประชาชนท่านซื่อสัตย์ต่อ อาชีพการงานของท่านท่านก็มีความเจริญเติบโต เห็นไหมครับแล้วถ้าผมจะรักคนดีอ่ะมันจะเป็นอะไรครับ ถ้าผมจะสนับสนุนคนดีมันจะเป็นอะไรครับ ฮะ แต่คุณจะมาเยอะเอาผมไปโยงไง ผมเป็นผมมาตั้งแต่ยังไม่มีนายกอบจ ผมเป็นผมมาตั้งแต่ท่านยังไม่ได้มาเล่นการเมือง แล้วจะมายึดโยงไงฮะผมก็เป็นผมอยู่แล้ว นะผมเนี่ยผมจึงบอกสังคมไงครับว่าคุณอย่ามายึดโยง นั้นผมบอกไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวกับท่านนายกอบจมันเป็นเรื่องของภาคประชาชนของผม ถ้าคุณจะทะเลาะกับผมต้องทะเลาะกับผมตัวต่อตัว ไม่ใช่ไปเลาะไปกล่าวหาผู้ใหญ่เขาไม่ถูก เวลาคุณแม่งชอบเผด็จการคุณยังชอบผมยังไม่ไปว่าเลย ผู้สมัครเบอร์หนึ่งรังสิต ตอนเลือกสสคุณหาเสียงให้ใครลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ลงในนามพรรคอะไรฮะพรรคภูมิใจตายแล้ววันนี้พรรคภูมิใจตายแม่งเห็นหัวประชาชนไหมครับไม่เห็นหัวเลย ล่าสุดในการ ผ่านวาระสามแก้ไขรัฐธรรมนูญนะสรรหาสสรเนี่ยมึงยัง walk out ไอ้พรรคเนี่ยมึงยัง walk out จากสภา มึงยังไปเลือกที่จะยืนข้างฝ่ายเผด็จการมึงจะมาแถลงการว่าตาม การเมืองไม่ทันมึงอย่าโกหกเลยมึงจะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเลยพวกมึงแม่งกันล่อน ไอ้สัตว์ นะมึงอย่ามาเป็นอย่างนี้กันเลยนะครับก็ไม่มีคนไปว่าคุณคุณจะหาเสียงยังไงคุณจะสนับสนุนลูกสะใภ้คุณยังไงจะอยู่ภูมิใจตายยังไงก็ไม่เคยมีใครไปว่าคุณแม้แต่น้อย แต่พอผมมาสนับสนุน คนที่จะมาเปลี่ยนแปลงและเป็นเลือดแท้ของฝ่ายประชาธิปไตยคุณกลับมาว่าเราหาว่าอย่ามา จะทำอย่างนี้เลยจะมาหาเสียงกันอย่างนี้เลยไม่ใช่มึงอยากทำอย่างกูมึงก็ทำกันสิเฮียกูก็ไม่ได้ไปว่ามึง มึงก็ทำไปสิ ใครไปว่ามึงอ่ะทุกที่ที่กูที่ผมไป นะครับอยากจะทำเหมือนผมก็ทำไปสิ อ่าวันนี้มันต้องเลือกปลาเลือกน้ำมึงคิดว่ามึงสนับสนุนเผด็จการและมึงชนะมึงก็สนับสนุนมึงไปมึงก็มาออกมาบอกประชาชนสิว่ามึงสนับสนุนเผด็จการมึงสนับสนุนไอ้พรรคที่ไม่มองไอ้พรรคที่มันมองไม่เห็นหัวประชาชน มึงสนับสนุนมึงชอบซื้องูเห่ามึงก็บอกไปสิว่าพรรคภูมิใจตายเป็นพรรครวมงูเห่า เป็นพรรครวมสัตว์เลื้อยคลานมันจึงมองไม่เห็นนะหัวประชาชนไง แล้วมึงจะมาว่าคนอื่นทำไม มึงอยากทำเหี้ยอะไรมึงก็ทำกันไป ผมจะทำอะไรมันเรื่องของผม พี่น้องประชาชนเขามีดุลพินิจ แล้วไปบอกว่าผมด่าผมว่าผมด่าอะไรครับผมเอาความจริงมาพูดผมถามหน่อย วันนี้ตระกูล ตระกูลคุณเนี่ยนะตระกูลผู้สมัครเบอร์หนึ่งเนี่ยยึดครองรังสิตมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีไม่ลูกก็พ่อไม่พ่อก็ลูก แล้วรังสิตเจริญไหม รังสิตเป็นมาเป็นเมืองนครนะครับถ้าจะยกจากนครต้องเป็นเมืองมหานคร วันนี้มันเหมือนอบตไหมล่ะ มันเหมือนคล้ายๆอบตอบตไปดูต่างจังหวัดครับ ถนนไปนาแม่งยังลาดยางยังลาดคอนกรีต เออแต่นี่อะไรครับหลังบ้านคุณแท้ๆแม่งสลัมไปดูเลยถนนยังเป็นฝุ่นอยู่เลยนะชุมชนสังวานชุมชนอะไรนะตรงนั้นน่ะยังเป็นสลัมฝนตกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแม่งน้ำจึงนองท่วม บ้านพี่น้องประชาชนที่เป็นชุมชน คุณพัฒนามายี่สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีริมคลองหนึ่งริมสะพานแดงน้ำเน่าเน่าคุณภาพชีวิตพี่น้องแย่ไม่แย่ อ่าแล้วไปโทษใครคุณไม่ทำ ไอ้ห่า และแม่งยังมาหลอกลวงประชาชนอีกว่ากองทุนฌาปนกิจจะล้ม ผมย้ำเสมอกองทุนฌาปนกิจ มันเป็นเงินของสมาชิกฌาปนกิจ ที่คนตายแล้วเนี่ยนะครับสมมุติมีใครตายหรือว่ามีใครเสียชีวิตที่เป็นสมาชิกในกองทุนเนี่ยนะครับเขาก็ไปเก็บเงินผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็รวมมามอบให้กับคนที่เสียชีวิตที่เป็นสมาชิก แล้วผมถามว่ามันเป็นเงินตระกูลคุณป่ะ คุณควักกระเป๋ามาจ่ายป่ะมันก็ไม่ใช่แล้วมันจะล้มได้ไง มึงต้องเอาเรื่องจริงมาพูดกันดิ แล้วมึงไปว่าใครพอผมพูดเรื่องจริงมึงบอกไปด่ากูไปด่าตรงไหนกูอยากจะถามพวกมึง กูไปด่าตรงไหน กูพูดถึงเรื่องจริงอ่ะ ไอ้ห่าและย้ำนะ การนำเสนอของผมไม่ได้เกี่ยวกับใครผมเป็นผมมาก่อนที่จะมีนายกอบจ ฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับท่านนายกอบจท่านนายกอบจท่านเป็นคนดี ท่านดูแลพี่น้องประชาชน ทั่วทุก กลุ่มทั่วทุก ชุมชนทั่วทุก หมู่เหล่าในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี นอกจังหวัดใครมารักษาท่านก็ดูแล และไปว่าท่านได้ไงผมถามหน่อย ไปว่าท่านได้ไงจะไปยึดโยงอย่างนั้นไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย ไปดูประวัติผมไม่ดีครับ ผมเป็นนักเคลื่อนไหว ที่ต่อต้านเผด็จการและสู้กับเผด็จการมาก่อนที่จะมีนายกอบจ ฉะนั้นถ้าผมจะรักนายกอบจถ้าผมจะรักนายกทักษิณถ้าผมจะรักนายกยิ่งลักษณ์มันไม่ได้เป็นหนักหัวกระบาลแกแม้แต่น้อย เวลาพวกท่านแม่งยังรักเผด็จการพวกท่านยังเป็นไม้ค้ำยันให้ไอ้พรรคภูมิใจตายที่มองไม่เห็นหัวประชาชนที่ตบัดสัตว์ต่อพี่น้องประชาชน อ่าแล้วยังไงผมถามหน่อย อย่ามาซีซัว นะครับไม่ต้องยึดโยง นะผมรับผิดชอบในตัวผม อย่ามาอะไรกับภาคประชาชนภาคประชาชนไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่คนใดไม่เกี่ยวกับผู้มีอำนาจภาคประชาชนถูกดำเนินคดีก็ถูกดำเนินคดีกันเอง ไม่ได้มีใครมาช่วยอะครับผมบอกได้เลยฉะนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ใหญ่ ประชาชนต่อสู้ก็ต่อสู้เพื่อประชาชนผู้ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบที่บ้านนี้เมืองนี้มันไม่เป็นประชาธิปไตย ผมเคยย้ำเสมอผมไม่แตะต้องของสูง สอง ผมต่อสู้เรียกร้องในสิทธิขั้นพื้นฐาน ของ พี่น้องประชาชนที่พึงที่จะ ได้รับประโยชน์ ฉะนั้นผมไม่เกี่ยวข้องใครจะมายึดโยงกับผมนู่นนี่นั่นไม่ได้เกี่ยวข้องครับผมบอกได้เลยไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่ถ้าผมจะรัก นายกทักษิณนายกนายกยิ่งลักษณ์นายกแจ๊ด มันจะเป็นอะไรครับ ก็ท่านเป็นคนดีกันไง ทั้งสามท่านนายกนี้ท่านเป็นคนดี เออและผมจะรักมันเป็นอะไรครับ ผมจะสนับสนุนมันเป็นอะไรครับก่อนหน้านี้ก็ข่าวเดอะเนชั่นมาตีผมข่าวคมชัดลึกก็มาตีผม ว่าผมเป็นกำลังหลักให้กับนายกอบจแล้วมันเป็นอะไรครับถ้าจะเป็นกำลังหลักก็ผมชอบผมอยากเห็นเปลี่ยนแปลงไงก็ผมให้นายกโอกาสนายกชาญมาสิบกว่าปีผมคนปทุมนะครับ สิบกว่าปี อ่าแล้วมันเจริญมันไม่เจริญมันขาดทุกอย่าง พวกผมก็ต้องอยากมีโอกาส พวกผมมีลูกมีเต้าผมก็อยากให้ลูกเต้าผมมีโอกาสได้ใช้รถไฟฟ้าโมโนเรลอยากเห็น บ้านเมืองมีความพัฒนามีความเจริญอยู่ดีมีสุข แม่น้ำลำคลองต้องสะอาดสะอ้านคุณภาพชีวิตพี่น้องของผมที่ต่อสู้กันมาจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทุกสิ่งอย่างเนี่ยและถ้าผมจะสนับสนุน คนที่มาทำประโยชน์สุขให้กับพี่น้องประชาชนแล้วมันเป็นอะไรมันหนักหัวใครอ่ะ ผมจะรักมันหนักหัวใคร ผมจะรักนายกทักษิณจะรักนายกยิ่งลักษณ์จะรักนายกแจ๊ดมันเป็นอะไรครับแล้วไปว่านายก ทั้งสามท่านได้ไงมันไม่เกี่ยวเลยพวกคุณอย่าเลอะเทอะนะไอ้พวกที่ชอบคอมเมนต์อ่ะนี่พูดถึงนครรังสิตมาถึงลาดสวาย ลาดสวายผมก็พูดชัดเจน ผมพูดชัดเจนนะครับ ผมบอกแล้วไงครับพวกผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะออกไปรณรงค์ใส่เสื้อผู้รักประชาธิปไตยใส่เสื้อแดงนะออกไปรณรงค์ต่อต้านหนึ่งไอ้พวกอำมาตย์ต่อต้านไอ้พวกที่สมคบคิดกับงูเห่าต่อต้านไอ้พวกที่ เป็นไม้ค้ำยันให้เผด็จการ ก็ผมบอกไม้ค้ำยันเผด็จการตอนลงนายกอบจใคร